สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติค่ะ วันนี้อากาศเน่ามากค่ะทุกคนวันนี้ฝนตกดิฉันเลิกงานมาก็ขับอีมอเตอร์ไซค์คันใหญ่นะคะ ก็ลุยฝนมาค่ะ กลับบ้านถึงบ้านทานอาหารเสร็จ ทานข้าววันนี้ทุกคนทานอะไร ดิฉันทานของเก่าที่เหลือที่ทำทิ้งไว้อะไรเนี้ยค่ะ ก็อุ่นทานกันคุณสามีดิฉันก็เลิกงานมาแล้ว นางก็ทานวันนางก็ทานปลานางต้มปลาแล้วก็ทานกับผักลวกนะคะ ก็ส่วนดิฉันจะว่าเราก็ทานไอ้นี่ค่ะ วันผัดอะไรนะ วันผัดผัก ผัดอะไร วันผัดบรอกโคลีไหมวันผัดบรอกโคลีใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ขูดแครอทใส่ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ เรื่องส่วนตัวเราจบไปเนาะ เราจะอยากแนะนำเพื่อนๆเรื่องอันนี้ในสายที่ทำ YouTube กันทุกท่านนะคะ เราอยากจะเตือนเพื่อนๆเรื่องเวลาทุกคนถ่ายคลิป หรือถ่ายอะไรก็แล้วแต่เพราะของวันอ่ะวันนี้วันเป็นอีกแล้วก็คือวันใช้หูเว่ยใช่ไหมคะพอวันใช้หูเว่ยเวลาวันตั้งกล้องไปที่วิดีโอ แล้วทีเนี้ยมือวันอ่ะชอบเผลอไปโดนก็คือเหมือนประมาณว่าเราไปโดนความไอเนี้ยค่ะ ไปโดนความไซส์ของฟิล์มอะค่ะไอไซส์ของวิดีโออะเป็นขนาดใหญ่พอมันเป็นขนาดใหญ่เสร็จปุ๊บวันอะก็จะโหลดเข้าแอปสำหรับที่วันมาทำตัดต่อ วันโหลดไม่ได้ วันนี้วันเป็นอีกแล้ว ช่วงนี้ตั้งแต่วันทำช่องมา ตั้งแต่วันเปิดทำช่องมาเนี่ย วันเป็นเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่ 4 หรือที่ 5 แล้วนะคะ วันก็เลยอยากจะเตือนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ ใครที่เวลาถ่ายคลิป โดยใช้โทรศัพท์มือถือ ตั้งกล้องหรือตั้งอะไรก็แล้วแต่ก่อนที่จะอัด เช็คดีๆนะคะ เพราะบางทีมือเราจะไปโดน แต่บางทีเราอาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเผลอเพราะวันอะรอบที่ 4 รอบที่ 5 แล้วค่ะ เป็นอีกแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาเตือนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ว่าก่อนถ่ายคลิป อย่าทำพลาดเหมือนดิฉัน ดิฉันช่วงนี้ทำพลาดตลอด มีเรื่องพลาดตลอดที่จะต้อง มีเรื่องทุกทีสินะช่วงนี้แบบว่าเป็นคนเหมือนประมาณว่าไม่มีสติสตังค์นะคะนั่นแหละค่ะวันอยากจะคุยกับเพื่อนๆเรื่องนี้เฉยๆเรื่อง อย่าลืมตั้งค่ากล้องเช็คการตั้งค่ากล้องดีๆนะคะเวลาตอนที่จะอัดคลิปวิดีโอเพราะวันอะเป็นอีกแล้ววันเป็นตลอดจนวันรู้สึกว่า วันจะต้องพูดเรื่องนี้กับ มือใหม่ทำช่องกันทั้งหลายแหละนะคะเพื่อที่ จะไม่ได้เป็นเหมือนวันเนาะนั่นแหละค่ะวันนี้วันมาคุยกันแค่นี้นะคะยังไงวันฝาก ขอบคุณมากนะคะวันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันด้วยนะคะวันฝาก คำติชมให้วันด้วยนะคะเพื่อวันจะได้เอาไปปรับปรุงช่องเล็กๆของวันยังไง วันหวังว่าคลิปต่อไปเราคงจะมีอะไรดีๆมาคุยกันอีกนะคะยังไงวันฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะวันฝากช่องเล็กๆของวันด้วยค่ะยังไงเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะมาดามวรรณนอร์เวย์วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะขอบคุณค่ะ